สวัสดีวันฮาโลวีนค่ะทุกคนวันนี้นะคะ วิลาก็นี่เลยเตรียมช็อกโกแลตกับขนมนะคะไว้ให้ผีน้อย วันนี้ผีน้อยจะมากดกริ่งหน้าบ้านเราผีน้อยกำลังเดินไล่ตามบ้านอยู่เพราะหมู่บ้านเรามี100 กว่าหลังก็ ตอนนี้น่าจะเกือบครบหมดแล้วเพราะเริ่มเดินตั้งแต่2 ทุ่มนะจ๊ะก็จะมีช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีนี่ช็อกโกแลตกับของเล่นด้วยตอนแรกก็จะเอาลูกอมอะแต่ว่าไปซื้อแล้วมันไม่พอจำนวนเด็กก็เลยกลัวเขาแบบแย่งกันเราก็เลยเอาของที่มันมีพอเท่ากับจำนวนน้องๆนะคะ
เดินไปเลยครับ ไปเลยเร็ว
ผีน้อยมาเอาขนมเร็วๆไปแอบขนมพวกเอาขนมบ้านคนอื่นแล้วเราก็มาแบ่ง
สวัสดีค่ะ ได้อะไรนะ โอ้โหบุกเต็มเลยอะคนละชิ้น โอ้โห
ครับครับ
ทำไมผีบ้านเราเยอะจังเลย
ไหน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 
ในใครเป็นผีอะไรบ้างคะ
หนูเป็นผี หนูเป็นแม่มด
ใครยังไม่ได้
เลือดไหล
โอ้โหผีโจ๊กเกอร์ก็มา โอ้โหผีแฮร์รี่พอตเตอร์ก็มี
อุ้ย
ผีไทย
ผีไทยผีอะไรครับผีไทย ผีไทยอ๋อต้องคอเอียงด้วย
โอ้อันนี้อะไรอันนี้อะไร
อันนี้ผีอะไรลูก ผมไม่รู้
อันนี้ผีอะไรครับ
ได้หรือยังครับ
พี่จ็อกเกอร์
ผีโจ๊กเกอร์ อันนี้ผีอะไรครับ
ผีน้อย คาซาวิลนะคะ
โอ้ยผีคอหักผีคอหัก
นะคะ ได้แล้วเอาอันนี้ด้วยลูกได้ทุกอย่างเลยได้คนละ3
โอ้มากันเยอะมากเลยนะฮะ
อย่างเลย เอาไปเลยลูกหยิบไปได้เลยค่ะ
เอาไปให้หมดเลยนะ
เอาไปหมดเลยเอาหมดเลยลูกเอาเลยใครมีกระเป๋ามาหยิบไปได้เลยลูก
อันนี้ผีอะไรเนี่ย
เอาอีกไหม
ผีอะไรก็ได้ผีอะไรก็ได้
ผีอะไรไม่รู้ หยิบไปเอาอีกไหมลูก อ๋อหยิบแล้วโอเค
ทุกคนยืนถ่ายรูปกับพี่กิฟต์ก่อน
เอาถ่ายรูปหน่อยค่ะถ่ายรูปหน่อย
ไปไหนกันหมดเลย
มาเร็วมาถ่ายรูปเร็วเด็กๆมาเร็ว
เด็กๆพูดดังๆว่าอะไรลูก
พูดว่าอะไรคะ ทำท่าหลอกด้วย
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
เร็ว หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งลูกชายบ้านนั้นมานี่ก่อน อยู่นี่ ไปถ่ายรูปกับพี่กิ๊กก่อน
เสียงที่เจ้าของซอย อันนี้ซ้อมเสร็จรีบบิดมาเลยกลัวไม่ทัน
มีรูปพี่กิ๊กไม่ได้มานี่
มาถ่ายรูปกัน อันนี้ได้ยัง ได้รถเหรออันนี้ได้ยังช็อกโกแลตเหรียญ
ได้แล้วครับได้หมดแล้ว
แล้วก็
ชนะยัง
วันนี้โดนผีหลอกที่บ้านนะคะนี่ ผีคาซาวิวของเราผีน้อยผีน้อย เชียร์วอลเล่ไหมลูกเวลาทีมชาติแข่งต้องเชียร์ด้วยนะ
เชียร์
โอเคแฟนคลับ FC วิลาค่ะ FC วิลา
พี่พ่อหนูก็เชียร์
ดีมากเร็วมองกล้องมองกล้อง เออมองกล้องลูกมองกล้อง หลอกไหมหลอกหน่อยหลอกหน่อย
หนึ่ง สอง สาม โอเค
ผีเริ่มหมดแรงแล้ว
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ พี่แหลมขอบคุณ เป็นไงบ้างคะกิจกรรมน่ารักมากเลยผู้ปกครองกับน้องๆนะคะเดี๋ยวรอมีลูกมาร่วมกิจกรรมด้วยเดี๋ยวรอมีลูกมาร่วมกิจกรรมด้วย กลับแล้วผีน้อยหมดแรงแล้วเราก็ กลับบ้านพักผ่อนดีกว่า
เรากลับบ้านค่ำในหลังสุดท้าย
ใช่เพราะว่าเราไปซ้อมมาค่ะซ้อมเสร็จแล้วรีบมาเลยมาร่วมกิจกรรมกับน้องๆ
ผีน้อยเหงื่อแตกกันหมดเลย
ใช่ผีน้อยหมดแรงแล้วได้ของกลับบ้านกันเต็มมือเลย บ๊ายบาย